สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูเตยก็จะมาสอนนักเรียนกรอกแบบขอรับเงิน อุดหนุนนักเรียนยากจนนะคะซึ่งอันดับแรกที่นักเรียนจะต้องกรอกเลยก็คือนะคะชื่อโรงเรียนนะคะโรงเรียนวัดบางเดื่อนะลูก นะคะสังกัดสพป จุด อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อนักเรียนนามสกุลชั้นมหนึ่งนะคะ แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะกรอกให้เรียบร้อยนะคะสถานภาพครอบครัวนักเรียนสามารถได้เลือกได้เลยนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เห็นเป็นสัญลักษณ์สีฟ้าๆแบบนี้นะคะให้นักเรียนติ๊กนะคะ ได้เลยอ่ะพ่อแม่สมมตินะครูติ๊กว่าพ่อแม่อยู่ด้วยกันนะคะนักเรียนอาศัยอยู่กับใครนะคะอ่ะสมมติว่าอยู่กับพ่อแม่ชื่อผู้ปกครองนะคะชื่ออะไรนะคะ แล้วก็กรอกความสัมพันธ์ด้วยว่าเขาเป็นอะไรกับนักเรียนนะคะเป็นแม่เป็นพ่อปู่ย่าตายายนะอานะคะการศึกษาสูงสุดชั้นอะไรนะคะชั้นป สี่ ป หก นะคะปวส ปวช นะคะอาชีพอะไรเบอร์ติดต่ออะไรแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครองนะคะในตรงนี้ ได้สวัสดิการของรัฐไหมนะคะ เนี่ยทะเบียนคนจนคนละครึ่งเราชนะมสามสิบสามอ่ะถ้าได้ก็ติ๊กไปนะคะ แล้วก็มาถึงในส่วนที่สองนะคะว่าครอบครัวนักเรียนเนี่ยมีสมาชิกกี่คนนะคะสมมุติว่าในบ้านมีสมาชิกสี่คนนะคะประกอบด้วยใครบ้างนะคะให้พิมพ์นายนางสาวมาด้วยนะคะ สมมุติว่าอ้าวนาย A นามสกุลอะไรนะคะ นาย A นะคะนามสกุล อยู่ด้วยอ่ะสมมุตินะความสัมพันธ์เป็นอะไรเป็นพ่อนะคะเลขบัตรประชาชนข้อสำคัญตรงนี้นักเรียนจะต้องกรอกให้ถูกต้องนะคะเลขบัตรประชาชน นะคะแล้วก็การศึกษาสูงสุดชั้นอะไรนะคะป สี่ ป ห้า ป หก อะไรพิมพ์มาอายุเท่าไหร่นะคะมีความพิการทางร่างกายไหมนะคะเงินเดือนนะคะเท่าไหร่อ่ะสมมติเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท นะคะก็กรอกมาให้เรียบร้อยนะคะ ได้เบี้ยผู้สูงอายุไหมนะคะได้เงินจากแหล่งอื่นไหมนะคะพิมพ์มาให้เรียบร้อยนะคะกรอกรายได้เขียนสมาชิกทุกคนนะคะที่อยู่ในบ้านของนักเรียนนะคะ แล้วก็ในส่วนที่สามนะคะก็จะเป็นข้อมูลของสถานะของครัวเรือนนะคะให้นักเรียนติ๊กอ่ะที่บ้านมีผู้พิการไหมนะคะเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวไหมนะคะมีผู้สูงอายุเกินหกสิบปีไหมนะคะเนี่ยอ่านให้ครบนะคะตรงนี้แล้วก็เลือกนะคะเลือกได้มากกว่าหนึ่งคำตอบนะคะในส่วนของตรงนี้ นะคะแล้วก็การอยู่อาศัยนะคะเป็นบ้านของตัวเองไหมหรือเช่าอยู่เสียเดือนละเท่าไหร่นะคะบอกรายละเอียดมานะคะ ต่อมานะคะลักษณะที่อยู่ที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะคะพื้นบ้านเนี่ยใช้วัสดุอะไรทำนะคะเป็นไม้เป็นเซรามิกเป็นกระเบื้องนะคะเป็นอะไรอ่ะติ๊กมานะคะเลือกมากกว่าหนึ่งคำตอบได้นะคะฝานะคะฝาบ้านตรงผนังอ่ะนะคะใช้วัสดุอะไรนะคะเลือกมาตรงนี้นะคะ หลังคาทำจากอะไรนะคะโลหะกระเบื้องเซรามิกนะคะ มีห้องส้วมไหมนะคะอยู่ในบริเวณบ้านถ้ามีก็ติ๊กมีถ้าไม่มีก็เลือกไม่มีนะคะ มีที่ดินทำเกษตรนะคะมีไหมนะคะรวมถึงเช่าด้วยนะคะ อ่ะแหล่งน้ำดื่มนักเรียนดื่มน้ำจากที่ไหนนะคะน้ำหยอดตู้ไหมน้ำขวดนะคะน้ำประปาหรือน้ำบาดาลน้ำฝนนะคะเลือกมา ไฟฟ้ามีไหมนะคะที่บ้านไฟเข้าถึงหรือเปล่านะคะถ้ามีไฟเข้าถึงเนี่ยให้บอกครูด้วยนะว่าใช้อะไรใช้เครื่องปั่นไฟใช้โซลาร์เซลล์ไหมนะคะ เอ่อต่อพ่วงแบตเตอรี่หรือว่าเป็นไฟบ้านนะคะ อ่าไฟบ้านคืออะไรไฟบ้านคือที่เขามีบิลมาเก็บทุกๆเดือนนะคะอันนี้คือไฟบ้านที่บ้านต้องมีมิเตอร์นะคะก็จะมีบิลจากการไฟฟ้าส่งมานะคะต่อไปนะคะที่บ้านมียานพาหนะไหมคะถ้ามีก็เลือกนะคะยานพาหนะมีอะไรบ้างนะคะ กรุณาติ๊กปีให้ครูด้วยนะคะว่าอายุเกินสิบห้าปีหรือไม่เกิน นะคะอย่างเช่นอ้าวมีรถยนต์ส่วนบุคคลนะคะอายุไม่เกินสิบห้าปีอ่าติ๊กมานะคะที่บ้านมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะอ่าเลือกมานะคะหรือไม่มีอะไรเลยนะคะอ่าก็ลบอันอื่นทิ้งแล้วไม่มียานพาหนะเลย นะคะต่อไปนะคะเอ่อของใช้ในครัวเรือนนะคะมีอะไรบ้างคอมพิวเตอร์แอร์ทีวีนะคะเครื่องซักผ้าตู้เย็นมีไหม ถ้าไม่มีนะคะให้เลือกไม่มีนะคะแต่ถ้ามีก็เลือกมานะมีอันไหนเลือกอันนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนที่สี่นะคะ ส่วนใหญ่อันเนี้ยจะไม่นักเรียนของเราก็จะไม่มีเนาะที่อยู่พวกสถานสงเคราะห์อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะข้ามไปในส่วนที่ห้าเลยนะคะ ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียนนะคะ เป็นระยะทางเท่าไหร่ ประมาณเอานะคะ ประมาณเอาเนาะนะคะ สมมุติว่าอ่ะเป็นระยะทาง ห้ากิโล นักเรียนก็ใส่ห้ากิโลมานะคะ เวลาที่ใช้เดินทางอาจจะใช้อ่ะยี่สิบนาทีนะคะ สมมุตินะนะคะ เดินทางเนี่ยมีค่าใช้จ่ายไหมนะคะ สมมุติว่าอ่านั่งรถนั่งรถโดยสารมาทุกวันเลยนะคะ ค่าใช้จ่าย สี่ร้อย ต่อเดือนก็พิมพ์มาให้คุณครูนะคะ แล้วก็คลิกเลือก รถโดยสารประจำทางนะคะอ่าหรือบางคนอาจจะไม่นะคะ มาเดินมาก็มีอ่าค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ต้องไม่มีถูกไหมคะ เพราะหนูเดินมานะคะ แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันนะคะเอ่อที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยกรุณากรอกนะคะ รายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวจะมีภาพถ่ายนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยถ่ายภาพนะคะ บ้านมาให้คุณครูนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเอ่อสองภาพด้วยกันนะคะ อันเนี้ยให้นักเรียนถ่ายนะคะ นักเรียนก็คลิกว่าให้นักเรียนถ่ายภาพมาให้เนาะ เพราะว่าช่วงสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เอ่อครูอาจจะออกเยี่ยมบ้านไม่ได้นะคะ ก็ป้องกันตัวนักเรียนเองด้วย แล้วก็ป้องกันคุณครูด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของรูปถ่ายนะคะ จะมีสองอันก็คือให้นักเรียนถ่ายภาพนอกบ้านนะคะ แบบเห็นหลังคา เห็นฝาผนัง นะคะ ให้ชัดเจนภาพนอกบ้านนะคะ แล้วก็มีตัวนักเรียนเนี่ยยืนด้วยนะคะ โอเคเนาะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งนะคะ เป็นภาพในบ้านนะคะ ให้เห็นพื้นบ้านแล้วก็บริเวณภายในบ้านนะคะ เอ่อภาพสองภาพนี้มีส่วน ที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้ทุนหรือไม่ได้ทุนนะ เขาก็จะพิจารณาจากภาพแล้วก็ข้อมูลของนักเรียนด้วย ดังนั้นข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะคะ กรุณา นะคะเอ่อเขียนให้ชัดเจนนะคะ กรอกให้ชัดเจนทุกอันนะคะ แล้วก็ลงชื่อนักเรียนลงชื่อผู้ปกครองนะคะ แล้วก็จะขอ เอ่อทั้งผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะคะ เซ็นชื่อลงในกระดาษเปล่านะคะ เป็นกระดาษสีพื้นสีขาวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูทั้งลายเซ็นของนักเรียนและลายเซ็นผู้ปกครองนะคะ คุณครูจะต้องนำไปอัปโหลดลงในเว็บนะคะ เพื่อผลประโยชน์ของนักเรียนเนาะ ถ้ากรอกข้อมูลมาไม่ครบเนี่ยนะคะ คุณครูก็ไม่สามารถที่จะยื่นขอทุนให้ได้นะคะ ต่อไปก็กด finish นะคะ เพื่อส่งมาหาคุณครูนะคะ แล้วก็เลือกอันนี้ค่ะ สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ที่เป็นรูปจดหมายเนี่ยค่ะ นะคะ ส่งมาให้คุณครูนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อของนักเรียน สมมุติว่า ชื่อเด็กชาย A ด้วยกันอ่ะเมื่อกี้นะคะ ชั้นอะไรนะคะ ชั้นมหนึ่ง นะคะ วิชาไม่ต้องกรอกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ โค้ดของคุณครูนะคะ ต้องส่งมาให้ถูกนะคะ ใส่โค้ดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแปะโค้ดไว้ให้นะคะ ใส่โค้ดเสร็จแล้วกดส่งค่ะ กดเซ็นนะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเค นี้นะคะ คุณครูก็จะขอยกตัวอย่างนะคะ ให้ดูนะคะว่าการกรอกเนี่ยกรอกแบบไหนนะคะ กรอกให้เรียบร้อยนะคะ ตามที่คุณครูแนะนำไปเมื่อกี้นี้นะคะ ในส่วนที่เอ่อเป็นรูปภาพนะคะ ขอให้นักเรียนส่งรูปมาให้ครูนะคะ คนละหนึ่งรูปนะคะ ขอเป็นรูปหน้าตรงนะคะ แบบสุภาพแบบนี้เนาะ แล้วก็ชุดสุภาพนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลนะคะ สมาชิกในครอบครัวนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าเลขบัตรประชาชนจะต้องถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยคุณครูกรอกข้อมูลให้ไม่ได้นะคะ อ่าอันนี้กรอกข้อมูลทุกส่วนนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เขาก็จะกรอกอ่ะขอให้ดูรูปบ้านนิดนึงนะคะ บ้านขอให้เป็นเอ่อเห็นหลังคาบ้านชัดเจนนะคะ เห็นผนังเนาะแล้วก็นะคะในส่วนของในบ้านนะคะ ก็ให้เห็นพื้นบ้านนะคะ แล้วก็เห็นนะคะผนังของบ้านนะคะ ต่อไปนะคะในส่วนของลายเซ็นนะคะ ขอให้นักเรียนเนี่ยให้ผู้ปกครองเซ็นในกระดาษมานะคะ ให้เขียนแบบนี้นะคะ แล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูพร้อมกับลายเซ็นของนักเรียนด้วยนะคะ เพื่อที่คุณครูจะมาสแกนใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ ข้อมูลที่จะต้องส่งนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยนะคะ โทรหาคุณครูได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแปะเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ